เรื่องย่อละครริษยา ริษยาคือเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งมีชีวิตจมอยู่กับความหลังที่ขมขื่น จิตใจจึงมีแต่ความริษยาอาฆาต จนความริษยานั้นหวนกลับมาทำร้ายตนเองจนถึงแก่ชีวิตในที่สุด หม่อมชุลี หม่อมชุลีมีมารดาเป็นหม่อมเจ้าหญิง บิดาเป็นเจ้าพระยา มีน้องสาวชื่อชวนชื่น ซึ่งมีนิสัยตรงกันข้ามกับหม่อมโดยสิ้นเชิง คุณชวนชื่นเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาและอ่อนโยน หม่อมชุลีมีลูกชายคนเดียว คือหม่อมราชวงศ์หริพันธ์ ท่านพ่อของคุณชายหริพันธ์สิ้นพระชนม์ไปตั้งแต่คุณชายยังเด็ก ด้วยการผูกพระศอตนเอง เพราะทนความดุดันและการวางอำนาจของหม่อมไม่ไหว ท่านทรงมีธิดาน้อยอีกหนึ่งคนเกิดจากแวว ต้นห้องของหม่อมชุลี ต่อมาแววทนความทารุณของหม่อมไม่ได้ จึงหนีออกจากวังไป ทิ้งหม่อมราชวงศ์วันสิกาลูกสาว ให้หม่อมชุลีเลี้ยงดูจนโต วันสิกาเติบโตมาด้วยความกดดัน จนมีกิริยาท่าทางเหมือนคนโรคประสาท ในวังอโยธยา ยังมีอบสวาท สตรีใหญ่หลานสาวห่างๆของหม่อมชุลีอีกคน เป็นสตรีที่ร้ายลึกอยู่ในทีท่าที่ปรุงแต่งให้ดูสงบเสงี่ยม อบสวาทแอบได้เสียกับคุณหริพันธ์ก่อนที่จะไปเรียนต่อต่างประเทศนานถึงสิบปี เมื่อคุณชายกลับมา ก็ยังคงมีความสัมพันธ์กับอบสวาทเช่นเดิม หม่อมชุลีรู้เรื่องนี้เข้า แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร คุณชวนชื่นนั้นได้หนีตามผู้ชายที่ยากจนคนหนึ่งชื่อนบ หม่อมชุลีโกรธจัด ตัดขาดว่าไม่รักศักดิ์ศรีความเป็นลูกพญา และแม่เป็นหม่อมเจ้า แต่กลับเป็นว่าคุณชวนชื่นเจริญก้าวหน้า คุณนบผู้สามีทำธุรกิจมั่งคั่งร่ำรวย เธอมีบุตรชายคนหนึ่งและบุตรีหนึ่งคน เป็นหนุ่มสาวสมัยใหม่ สะสวยงดงามทั้งคู่ ชื่อชนกกับชนนี ชนกพี่ชายเรียนหนังสือที่อเมริกาเพิ่งกลับมา ส่วนชนนีเรียนหนังสือในมหาวิทยาลัย คุณชายหริพันธ์ซึ่งเพิ่งจบการศึกษากลับจากประเทศอังกฤษ เป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยที่ชนนีเรียนอยู่ นักเรียนสาวๆ รวมทั้งชนนีซึ่งไม่รู้ว่าหริพันธ์มีความเกี่ยวดองกัน ต่างชื่นชมว่าอาจารย์หล่อ สมาร์ท ขรึม ตามประสาเด็กสาวๆ ซึ่งมักจะนิยมชอบในตัวอาจารย์ ครั้งหนึ่ง หม่อมชุลีให้อบสวาทไปเชิญท่านหญิงนวล ผู้เป็นพี่สาวของท่านหญิงนิ่ม มารดาของหม่อมชุลี มางานเลี้ยงต้อนรับหริพันธ์กลับจากต่างประเทศ ท่านหญิงนวลมาชวนชนกและชนนีไปด้วย เมื่อหม่อมชุลีเห็นชนนีก็เกิดแผนการร้ายขึ้นในใจ หม่อมชุลีให้ท่านหญิงนวลไปสู่ขอชนนีให้หริพันธ์ และท่ามกลางความประหลาดใจของทุกๆคน ชนนีก็ตอบรับยอมแต่งงานกับหริพันธ์ ไม่มีใครรู้ใจชนนี ว่านิยมในตัวหริพันธ์เพียงใด แต่นั่นคือการเริ่มต้นของความทุกข์อันยิ่งใหญ่ในชีวิตของชนนี ขณะที่เจตเพื่อนของชนก ซึ่งแอบหลงรักชนนีอยู่ ได้แต่เศร้าที่ชนนีจะแต่งงาน แต่แล้วในวันส่งตัว ชนนีก็เห็นคุณชายหริพันธ์กับอบสวาทในภาพที่ไม่ต้องบรรยายความใดๆ ชนนีเสียใจมาก ผู้ที่ลอบยินดีคือหม่อมชุลี ผู้รู้ทุกอย่าง หม่อมต้องการให้ลูกสาวของชวนชื่นมีความทุกข์ พ่อแม่จะได้ทุกข์ด้วย สะใจหม่อมชุลียิ่งนัก หริพันธ์ต้องไปราชการทางภาคเหนือ หม่อมชุลีก็ให้อบสวาทตามไปด้วย นอกจากนี้ยังยุยงให้อบสวาททำทุกอย่างที่จะทำให้ชนนีชอกช้ำใจยิ่งนัก แต่ชนนีก็ทน เพราะความรักอันบริสุทธิ์ในใจของเด็กสาวผู้อ่อนโยนต่อโลก ต่อมาความใกล้ชิดระหว่างหริพันธ์กับชนนี ทำให้ทั้งสองได้เสียกันโดยความไม่เต็มใจของหริพันธ์ ชนนีแม้จะเศร้าแต่ก็ยินยอมทุกอย่าง เพราะได้ชื่อว่าเป็นภรรยา ในวังอโยธยา มีเพียงวันสิกาที่เห็นใจชนนี ทั้งสองเป็นเพื่อนและพูดคุยปรับทุกข์กันอยู่เสมอ แม้วันสิกาจะถูกห้ามจากหม่อมชุลี ไม่ให้มาใกล้ชิดชนนีก็ตาม วันสิกานั้น ด้วยความที่ไม่เคยพบบุรุษใดๆมาก่อนในชีวิตของเธอ จึงมีความผูกพันทางจิตใจกับชนก ผู้ซึ่งเห็นวันสิกาเป็นสตรีที่ไม่น่าสนใจ ไม่สวย ไม่น่าพูดคุยเจรจาด้วย วันสิการู้ดีว่าชนกไม่สนใจตน แต่ก็ยังมีใจผูกพันอยู่กับชนกไม่เสื่อมคลาย ชนนีถูกทารุณจิตใจต่างๆนานา จนล้มเจ็บหนัก หม่อมชุลีสั่งห้ามไม่ให้ใครมาดูแลชนนี โดยเฉพาะคุณชายหริพันธ์ วันสิกาทนไม่ได้จึงแอบหนีไปบอกให้ชนกมารับชนนี ชนกมาอาละวาดกับหม่อมชุลี และอุ้มชนนีผู้เกือบจะสิ้นสติ เพราะพิษไข้ออกไปจากวังอโยธยา หม่อมชุลีประกาศลั่นว่าไออีคนไหนที่ออกไปจากวังแล้วอย่าได้กลับมาอีกเป็นอันขาด และครั้งนี้ชวนชื่นจะต้องได้รับความเจ็บช้ำน้ำใจและขมขื่น เหมือนที่หม่อมชุลีเคยได้รับ ชนนีกลับถึงบ้าน หมอตรวจพบว่าชนนีแท้งลูก หม่อมชุลียินดีเป็นที่สุดเมื่อรู้ข่าว หม่อมสั่งห้ามไม่ให้หริพันธ์ไปเยี่ยมชนนี แต่คุณชายก็แอบไป ปรากฏว่าทั้งพ่อและชนกไม่ต้อนรับไม่ให้เข้าบ้าน หริพันธ์จึงกลับไป โดยที่ชนนีไม่รู้ว่าสามีมาเยี่ยม จนต่อมา คุณชายเดินทางไปทำงานต่างประเทศ จึงไม่มีโอกาสได้พบชนนีอีกเลย ชนนีเสียใจมาก ตระหนักดีว่าหริพันธ์ไม่เคยสนใจใยดีตน ขณะเดียวกัน หริพันธ์ก็เสียใจกับการกระทำของตนเอง พร้อมทั้งตั้งใจไว้ว่า เมื่อกลับประเทศไทยจะต้องพูดคุยกับอบสวาทให้เข้าใจ และควรจะเป็นตัวของตัวเอง ไม่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของหม่อมแม่อีกต่อไป วันสิกาผู้น่าสงสารถูกหม่อมชุลีลงโทษอย่างรุนแรง โทษที่หนีไปตามชนกมารับชนนี วันสิกาทนไม่ไหว จนตัดสินใจอย่างเด็ดขาดที่สุดในชีวิตหนีออกมาหาชนนี ชนนีชวนให้อยู่ที่บ้านด้วยกัน และพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของวันสิกา ให้แต่งตัวให้รู้จักเข้าสมาคม ในระยะแรก ชนกรังเกียจวันสิกาหาว่าหยิ่ง หน้าตาเหมือนผี ไม่รู้จักยิ้มแย้ม เหมือนครึ่งบ้าครึ่งดี ชนกมีคู่รักอยู่แล้วคือยอดธิดา เป็นผู้หญิงสวยทันสมัย เปรี้ยว สมาคมเก่ง ทั้งสองควงกันไปไหนต่อไหนตลอดเวลา วันสิกาทนดูด้วยความเจ็บปวดตลอดเวลา ชนกนั้นไม่รู้ตัวเลยว่าวันสิกาแอบรัก ยังคงพูดจาเยาะเย้ยวันสิกาอยู่ทุกครั้งที่มีโอกาส คุณชายหริพันธ์กลับจากต่างประเทศ แต่ไม่ยอมเข้าวังอโยธยาไปเช่าโรงแรมอยู่ หม่อมชุลีข้างแค้น รู้ได้โดยชาตญาณว่าคุณชายลูกรักคนเดียวกำลังจะไปจากหม่อมเหมือนท่านพ่อของคุณชาย หม่อมไม่มีอำนาจเหนือหริพันธ์อีกต่อไป คุณชายใช้เวลาพักใหญ่ ตัดสินใจเข้าไปในบ้านของชนนี โดยความช่วยเหลือของชนก หลังจากปรับความเข้าใจกันแล้ว คุณชายก็แจ้งว่าจะไปทำงานที่อเมริกา และจะพาวันสิกาไปด้วย หม่อมชุลีแค้นจนนิ่งงันไป เมื่อหริพันธ์มาลาไปต่างประเทศ เมื่อหริพันธ์พ้นห้องไป หม่อมก็กดกริ่งเรียกอบสวาท อบสวาทเข้ามา เห็นหม่อมชุลีกำลังเขียนพินัยกรรมยกสมบัติทั้งหมดให้ตน หลังจากนั้นหม่อมก็สิ้นใจ คำพูดสุดท้ายคือไม่ยอมอภัยให้กับทุกๆคนที่หม่อมคิดว่าเป็นผู้ผิด ทั้งลูกทั้งหลาน หม่อมสิ้นใจทั้งที่ความริษยาอาฆาตยังเต็มหัวใจ ชนนีเตรียมตัวไปอเมริกากับหริพันธ์ วันสิกาไม่อยากไป เพราะอะไรทุกคนก็รู้อยู่เต็มอก เว้นแต่ชนกเท่านั้น คืนก่อนที่จะเดินทาง ชนกพบวันสิกา เขาพูดกับเธอด้วยกิริยาท่าทางอย่างเดิม วันสิกาไม่รู้ตัว ว่าอะไรทำให้เธอเถียงต่อปากต่อคำกับชนก และในที่สุดเธอก็บอกว่ารักชนก รักมานาน ชนกตะลึงคิดไม่ถึง แต่วันสิกาจากไปก่อนที่ชนกจะพูดอะไร วันเดินทางที่สนามบิน ชนนีและหริพันธ์ล่ำลาญาติพี่น้อง ทั้งสองคนเข้าใจกันดีและมีความสุข วันสิกาไม่มีใครเลย ด้วยความเศร้าหมองในใจ วันสิกาเดินหลีกหนีทุกคนออกมา และพบกับชนก ชนกผู้เฝ้ามองวันสิกาอยู่ตลอดเวลา เขาผู้ใช้เวลาเพียงพริบตาเดียวในขณะนั้นตัดสินใจ แล้วเขาก็บอกความในใจกับวันสิกา ก่อนสัญญาว่าจะตามไปหาเธอที่ต่างประเทศ ติดตามความเข้มข้นของละครริษยา ทางช่องเจ็ดสีเร็วๆนี้